วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์พรพัฒน์ ภูนากลม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยทีมเจ้าหน้าที่ ลงนิเทศงานสาธารณสุข และร่วมทำเมนูชูสุขภาพ อาหารเป็นยา ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเริงราง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ซึ่งเมนูชูสุขภาพที่แนะนำในวันนี้คือ น้ำพริกปลาทู ทานคู่กับไข่ต้ม ผักสดหรือผักลวก สมุนไพรริมรั้วที่หาได้ง่าย ซึ่งท่านยังได้ให้คำแนะนำในการปรุงอาหารว่า ไม่ควรปรุงรสมากเกินไป ควรที่จะรับรสชาติของวัตถุดิบตามธรรมชาติ
งั้นชาสามใบเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่มันจะไม่อร่อย มันจะมีพืชบางอย่างนะ อ่าหนึ่งหญ้าหวานอาจจะหายากสองลองอินทผลัม สระบุรี อาหารเป็นยา กินเป็นไม่ป่วย เย้